จากกรณีที่เป็นข่าวช็อกวงการบันเทิง แยม ธมลพรรณ์ ถูกกองปราบบุกรวบตัว พร้อมกับสามีนักธุรกิจ อ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ เมื่อช่วงวันที่ 16 ธันวาคม 2565 พร้อมของกลางรถยนต์จำนวน 13 คัน แบ่งเป็นรถซุปเปอร์คาร์ 6 คัน เช่น Lamborghini Ferrari McLaren รถยนต์หรู 6 คัน เช่น Porsche Mercedes-Benz BMW และรถกระบะ 1 คัน รถจักรยาน 2 คัน เงินสดไทยและสกุลเงินต่างประเทศ 42 ล้านบาท นาฬิกาหรูเช่น Richard Mille Patek Philippe Rolex Omega จำนวน 8 เรือน กระเป๋าแบรนด์เนมหรูจำนวน 50 ใบ คอมพิวเตอร์ 5 เครื่อง โทรศัพท์เคลื่อนที่ 18 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร 44 เล่ม บ้านพักหรู 4 หลัง ที่ดิน เงินสด และทรัพย์สินอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 700 ล้านบาท ล่าสุดศาลอาญาได้อ่านคำพิพากษาในคดีเว็บพนันและฟอกเงิน ที่มีอดีตนักแสดงชื่อดัง แยม ธมลพรรณ์ เป็นหนึ่งในจำเลย โดยศาลชั้นต้นได้ตัดสินจำคุกแยม ธมลพรรณ์ประเสริฐวิทย์เป็นเวลา 5 ปี ในขณะที่สามีของเธอถูกตัดสินจำคุก 20 ปี สำหรับชีวิตที่ผ่านมาของแยม ธมลพรรณ์ เธอเป็นอดีตนางเอกละครพื้นบ้านคนดัง เป็นนักแสดงลูกหม้อของช่อง 7 ที่แฟนละครต่างชื่นชมในฝีมือการแสดง และยังเป็นคนที่แต่งชุดไทยได้สวยหวานจับใจมาก แม้ว่าแยมจะหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนาน แต่เชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกคุ้นชื่อของเธออยู่ไม่น้อย ซึ่งหลังจากที่แยมได้เข้าพิธีวิวาห์กับอ้ำภูมิพัฒน์นักธุรกิจไปเมื่อปี 2557 แยมก็ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง แต่ถ้าใครที่ได้ติดตามเธอผ่านอินสตาแกรมก็จะรู้ว่าชีวิตของแยมนั้นดุจราวเจ้าหญิงเลยทีเดียว มีคฤหาสน์สุดหรู มีรถสปอร์ตหรูเรียงราย อีกทั้งยังใช้ของแบรนด์เนมเกือบทั้งตัว และเธอมักจะโพสต์ภาพชีวิตหรูหราที่เต็มไปด้วยของสุดหรูรอบตัว และเมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2565 แยมได้เป็นข่าวดัง เธอรอดตายอย่างหวุดหวิด หลังเจ้าตัวได้พาครอบครัวไปพักผ่อนที่รีสอร์ทหรูระดับ 6 ดาว ที่เกาะกูด จังหวัดตราด แต่ดันเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันในช่วงเช้าตรู่ เมื่อรีสอร์ทหรูที่ครอบครัวได้เข้าพักนั้น เกิดเหตุไฟไหม้ ทำให้ครอบครัวและตนเองที่กำลังอุ้มท้อง 5 เดือน ณ ตอนนั้นต้องวิ่งหนีตายออกมาจากรวดเร็ว โชคดีที่ทุกคนในครอบครัวปลอดภัย ก่อนจะเป็นข่าวดังอีกครั้งเมื่อ 16 ธันวาคม 2565 หลังจากที่กองปราบได้บุกจับตัวเธอและสามีพร้อมกับพวก ในข้อหาร่วมกันเผยแพร่ภาพสื่อลามกอนาจาร ร่วมกันจัดให้มีการเล่น หรือชักชวนผู้อื่นให้พนันออนไลน์ สมคบเพื่อกระทำผิดฐานฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงิน พร้อมของกลางมูลค่ากว่า 700 ล้านบาท และล่าสุด 18 กรกฎาคม 2567 ศาลอาญาได้ตัดสินจำคุกแยม ธมลพรรณ์ประเสริฐวิทย์เป็นเวลา 5 ปี ในขณะที่สามีของเธอ อ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ ถูกตัดสินจำคุก 20 ปี แม้ว่าแยมได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 250,000 บาท ศาลอาญาพิเคราะห์แล้ว เห็นควรส่งให้ศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณา จึงได้ส่งตัวแยมไปยังทัณฑสถานหญิงกลาง เพื่อรอฟังคำสั่งต่อไป